สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม มาปิดฉากเรื่องของน้องหัวฟ้ากันดีกว่านะครับ มา ลุยกันเลยครับผม อืม เราก็กลับมาส่งน้องถึงนี่แล้วเนาะ เออ เป็น อ่า คือแบบว่าเพิ่งออกไปจากหมู่บ้านได้ไม่นานเองเนาะ เออฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้มันช่างนานเหลือเกินนะผม อืม เออ แต่ว่าก็เธอเล่นไปถึงดวงจันทร์เลยนี่หว่า เออ มันเป็นการเดินทางที่ยาวไกลจริงๆนะ เออ อ่าฮะ แถมมันยังเป็นเรื่องที่แบบว่า น่าทึ่งไม่คาดคิดด้วย อ่าฮะ อือฮึ อ่า แต่ว่ายังไงก็เถอะนะ คือคนของคนของผู้มีปีกทั้งหลายแหล่ก็ชักจะนะ เริ่มชินชากับชีวิต แบบใหม่นี้แล้วก็ได้อันนี้แล้วเนาะ เออ ดำเนินชีวิตต่อไปแล้วเนาะ เออ ประมาณนั้นนะผม ไม่ติดอยู่กับอดีตอะไรประมาณนี้นะ ภาษาอังกฤษเขาว่าเขาเรียกว่า move on อ่ะ ผมแบบ เอ๊ะ move on ภาษาไทยแปลว่าอะไรวะ <laughs> ผมรู้ความหมายแต่ดันไม่รู้ภาษาไทยว่าอะไร <laughs> เออ ช่างมัน กลับมานี่ ออกนอกเรื่อง <laughs> This is an this is just the beginning. Oh, we have only just start started to get getting uh get going as a tra- trading post เออ post เออ ก็คือครับผม นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับผม คือการดำเนินชีวิตของเรา การมีชีวิตของเรายังดำเนินต่อไปเนาะ ก็ เออ แต่ว่าไอ้สภาพแบบนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับผม ยังมีอะไรดีๆกว่านี้อีกเยอะประมาณนั้น อืม Well, the will I will build up the village with the goods provided with uh, by the church and raise the children big and strong ครับผมก็คือสองหมู่บ้านนี้ก็เซ็นสนธิสัญญาสันติภาพกันแล้วเนาะ แล้วก็นะ ก็มีการซื้อขายหรือโบสถ์ก็ได้ช่วยเหลือคนของที่นี่เหมือนกันเนาะ เออ น้องเขาบอกว่าเขาเขาจะใช้ทรัพยากรเหล่านี้แหละ มาเลี้ยงดูเด็กๆให้โตเป็นผู้ใหญ่และแข็งแรงครับผม เออ แหม เธอนี่นะ นับวันชักเริ่มเหมือนกับคุณย่าเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะ อืม อ่าฮะ เอ้ย ฉันยังเทียบเท่าเธอไม่ได้หรอก อืม เอ้ย แหม คนอื่นเขาคิดแบบ คนอื่นว่าเขาคิดว่าเธอน่ะเป็นเหมือนคุณย่าหมดแล้ว มีแต่เธอคนเดียวแหละที่ยังไม่คิดอย่างนั้น อ่า ฉันคิดว่าคุณย่าก็คงจะพูดแบบนี้เหมือนกันนะ คิดว่างั้นนะ เออ จะว่าไป พวกนายควรที่จะพักผ่อนที่นี่สักพักหนึ่งนะ เอ้ย เอลโด อืม มาเล่นกับพวกเราอีกแล้วใช่ไหมไฮ โอ้โห เล่นไล่จับผมลืมไป ผมเล่นไปรอบแรกเองนี่หว่า กับพวกนี้ แล้วยังมีหมู่บ้านของ มีมินิเกมพวกนี้อยู่เยอะเลยนะ ไอ้เล่นไล่จับเนี่ย โอ้โห ผมไม่ได้เล่นเลย อืม โอเค ได้เลย ฉันจะไล่จับพวกนายเอง แต่ฉันรู้สึกว่าพวกนายจะบินหนีฉันไปซะมากกว่านะ เออ แหม think outside the box ไอ้บ้าเอ๋ย ทำไมเอลโดถึงมองออกได้ล่ะเนี่ย คือเด็กพวกนี้มันวางแผนที่จะบินหนีจริงๆครับผม พอแบบว่าจะเริ่มไล่จับปุ๊บบินหนีเลยประมาณนี้ อืม แหม ฮากากันเลยทีเดียว โอเค อือหือ ก็เรียกเด็กทุกคนมาครับผม แล้วก็จะไปเล่นไล่จับกันฮะ อืม อือฮึ ดูเหมือนว่าจะไม่มีเวลาที่จะมาพักผ่อนซะแล้วสินะ แหม ดูหน้าน้องเขาสิครับผม อื้อหือ น่ารักผุดๆ เออ พูดถึงผู้หญิงผมขาวอ่ะ ไอเนี่ย ตัวละครอนิเมะที่ผมขาวเนี่ย ผมเพิ่งเจอเว้ย ปกติผมจะแพ้สาวผมขาวอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะตาสีอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าผมเจอคนวาดเกาหลีคนหนึ่งครับผม วาดผู้หญิงผมขาวออกมาได้สวยอ่ะ สวยเลย แต่ผมเห็นปุ๊บผมอยากหันหน้าหนีว่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ทำไมแบบเห็นปุ๊บเกลียดเลยอ่ะ เออ เป็นตัวละครตัวแรกเลยครับผมที่เป็นตัวละคร เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือบาง บางฮาวานมั้ง เออ เขาเรียกอย่างงี้ป่ะ นั่นแหละ เออ เป็นตัวแรกเลยที่ผมเห็นผมขาวแล้ว น่ารัก แต่ผมไม่ชอบ ไม่ชอบถึงขั้นเกลียดเข้าไส้เลยอ่ะ งงมากอ่ะ <chuckles> เออ แล้วผมก็ออกนอกเรื่อง <laughs> กลับมานี่ <laughs> ก็นั่นแหละครับผม แค่บ่นให้ฟังครับ อยากฟังหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เออ กลับมานี่ กลับมานี่ เออ ฉันคิดอย่างนั้นนะ ไม่มีเวลาพักแล้วแหละ อืม เอ่อฮะ อืม มีบางอย่างที่อยากจะคุยกับเธอนะ อืม เออเดี๋ยวนะ There is something you want to talk about อ้าวเปล่าน้องหัวฟ้าอยากจะคุยเองเว้ย I can I can tell by the look on your face ครับผมแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าน้องมีอะไรอยากคุยด้วยนะ เนี่ย There is I want to tell you something ครับผมขอบใจ ใช่แล้วครับผมมีอยากมีเรื่องอยากจะบอกครับผมอ่ะฮะ มีบางคนที่ฉันเจอบนดวงจันทร์เละ เออเล่าให้ฟังเนาะ ดุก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  เจอไอ้เปียกข้างบนโน้นนะผม เปียกลูนี่ อืม The first storyteller who recorded the history of this village was actually one of the wings being ครับผม ครับผมก็นั่นแหละนะ ก็แค่บอกไปนะว่ารุ่นแรกเป็นเป็นผู้มีปีกจากดวงจันทร์เนอะอืม ฮะ Humble Journey เหรอ ก็คือแสดงว่าเป็น ก็คือสิ่งที่เขียนมาในประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านที่เนี่ยมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นไดอารี่ซะมากกว่าแล้วแหละ อืม อ่า ฉันก็อาจจะกลับไปที่ดวงจันทร์นะ ไปเจอลูนี่ ไปหาลูนี่มั่ง เออ ถ้าเกิดเมื่อถึงเวลานั้นเธอจะกลับไปเจอกับเขากับฉันไหม อืม ไปหาเขากับฉันไหมประมาณนั้น อ่าฮะ อ่า ก็คือบ้านเกิดของเราไม่ใช่แค่ที่นี่ครับผม แต่รวมไปถึง เอ่อ ดวงจันทร์ด้วยครับ อ่า อือฮึนะ อ่าฮะ สถานที่ที่บรรพบุรุษเราเกิดและโต อือฮึ อ่า เพื่อการนั้นครับผม เพื่อการ เหมือนกับว่าย้ายถิ่นฐานกลับประมาณนั้นแหละนะ หรือไม่ก็ไปเยี่ยมถิ่นฐานเก่า เธอต้องการให้ ซีซีไปกับเธอด้วยครับผม อ่า เพื่อเป็นก้าวแรกครับผม ประมาณนั้น อ่า หัวฟ้าเอ๋ย เออ แล้วก็ฉันเองก็อยากจะเจอลูนี่อีกครั้งครับผม เออ เขาอยู่ที่นั่นคนเดียวนะ เออ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องพูดอย่างนั้นหรอก มันไม่จำเป็นอะไรเนี่ย Disheartened ก็คือไม่จำเป็นต้องเสียใจขนาดนั้น ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นก็ได้อะไรประมาณนี้ อ๋อ <laughs> อย่างงี้นี่เอง ที่ ที่น้องบอกไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าไอ้ลูนี่มันอยู่ข้างหลังเราแล้วครับผม ฮะ นะ ไอ้นี่ก็ซินเดอเรลกับเขาเหมือนกันครับผม <laughs> เอ้ย ตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่หือ เออ ก็มันตามเรามาตั้งแต่โบสถ์แล้วอะ เออ Jumpy hiding in a shed อ่ะฮะ ก็คือแบบทำตัวเหมือนเป็นโจรแอบตามเรามาครับผม เฮ้ย หยุดเลย เฮ้ย อืม อย่าเข้าใจฉันผิดนะเว้ย เออ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะฉันอยากจะอยู่กับพวกเธอหรอกนะ เออ อ่าฮะ ก็แบบไม่ได้อยากมาอยู่กับครอบครัวใหญ่อันเป็นสุขอย่างพวกนายหรอกนะ อะไรประมาณนี้ สรุปคืออยากมาอยู่ที่นี่ <laughs> กับครอบครัวใหญ่ๆที่เป็นสุขนี่เองครับผม ที่สงบสุขร่าเริงแบบนะ อืม ก็นั่นนั่นแหละ ที่นี่ก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งอะเนาะ อ๋อ นี่ นี่ก็อีกเหตุผลหนึ่งครับผม แค่บอกว่า แค่อยากจะมาอ่าน เอ่อ ไดอารี่ของรุ่นที่หนึ่งนะครับผม อืม อือฮึ แน่นอน แน่นอน ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับผม บ้านเลย อา เอ้ย ก็ที่นี่ไม่ใช่เหรอ เป็นสถานที่เดียวที่นายควร ที่นายสามารถเรียกว่าบ้านได้นะ เป็นสถานที่ที่เจ้าของรุ่นแรก เอ้ย เจ้าของคนแรกของนาย เอ่อ พูดยังไงดี นอนตายที่นี่ อืม เออ ขอบใจนะไอ้หัวฟ้าเอ้ย <laughs> น้องหัวฟ้า และฉันคือซีซี เออ โอ้โห ไอ้ ไอ้บ้านี่ ยี่ จะแปลดีไหมเนี่ย ประโยคแรกนี่คือ นั่นแหละ ประมาณว่าไอ้นี่เรียก เอ้ย นั่นแหละ เออ ก็บอกว่าน้องหัวฟ้า น้องหัวฟ้าเนี่ย มีชื่อ เอ้ย ไม่ใช่ น้องซีซี มีเป็นชื่อที่ดี เออ อือฮึ เออ เซ็งเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยว สองคนเหมือนกันเหรอ ยังไง ไม่มีทาง นั่นไง ผมเองก็แบบไม่มีทางเหมือนกันนะผม เออ จะว่าไปสี สีผมนี่สีเดียวกันเลยเนี่ย อืม แวร์ ดูซิ ทั้งสองคนสนิทกันซะแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องดีนะ ไอ้กระต่ายเอ๋ย นับแต่นี้เป็นต้นไปนายคือหนึ่งในสมาชิกของพวกเรา อืม นายอาจจะน่ารัก เออเดี๋ยวก่อน but cute cuteness alone will not uh, will only get you so far you must make yourself useful อ่าครับผม ก็คือถึงแม้จะนายจะน่ารัก อะไรปะ เออเดี๋ยวแป๊บนึง โทษดีครับผมทุกคน ขอเวลาแป๊บนึงนะ อะไรอ่ะ ปิดแก๊สปิดเลยเหรอ ปิดตรงไหนเลย เนี่ยตรงนี้ เปิดจะปิดตรงนี้หมดเลย เออเนี่ยพอมันขึ้น H S อย่างเงี้ยแสดงว่าปิดแล้ว แต่ถ้าเกิดจะกด กดอย่างนี้ปุ๊บอ่ามันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมก็กดบวกอ่า H I อย่างเงี้ยแปลว่ามันเปิดมันเปิดอยู่ ก็คือปิดอะปิดกดทีเดียว แต่ถ้ากดเปิดอะกดหนึ่งทีแล้วกดบวก ตอนนี้ปิดแล้ว มันภาษาจีนไม่มีความรู้